สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศิรินทาลอตนะคะ วันนี้มาเจอแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ กับการเปิดไพ่แรนดอมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ความนิ่งของคุณทำให้ใครบางคนกลับฟุ้งซ่าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครกันนะที่ฟุ้งซ่าน กับความนิ่งของคุณเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดเกิดพลังงานลบก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ และหากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอเปิดไพ่เช็คพลังงานตัวตนค่ะ น่าจะมีคนฟุ้งซ่านจริงๆเนาะ เปิดใบแรกมานี่ก็ เหมือนคุณมีการ ลุ่มหลงมัวเมา กับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า เนาะ ใบแรกนะคะ เหมือนเราไปเคย หลงไหลกับอะไรเนาะ แต่ว่าสิ่งนั้นนะมันค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเนาะ ที่เราเอาเข้ามาในชีวิตของเรานะ อาจจะเกิดการผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ได้นะ ที่เราไปเอาบางสิ่งบางอย่าง หรือไปเอาบางคนก็ได้นะ ให้เข้ามาในชีวิตของเราอ่ะ ซึ่งสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เป็นผลดีกับชีวิตของเราเลยนะ เหมือนประมาณนี้นะ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือใครนะ อาจจะช่วยเหลือทางด้าน เงินทองก็ได้นะ แต่คนคนนั้นนะที่คุณให้ความช่วยเหลือเขา คุณให้ความไว้วางใจในตัวเขา คุณเห็นว่าเขาเป็นมิตรกับคุณ นะ เพราะคุณรู้สึก คือความเป็นตัวคุณนะคุณเป็นคนที่มีความจริงใจ มีความบริสุทธิ์ใจ ถ้าคุณช่วยเหลือใครนะ คุณก็จะให้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่ว่าคนคนนั้นน่ะ ที่เขารับความช่วยเหลือจากคุณน่ะ เขาอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังก็ได้ นะ การที่คุณช่วยเหลือเขาช่วย เนี่ย มันเหมือนกับว่า มันเหนื่อยนะในการช่วยเหลือครั้งเนี้ย มันเหนื่อยมันหนักมันต้องแบกภาระเนาะ มันต้องดูแลเขานะ แต่สิ่งเนี้ย มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่มันกักขังคุณเอาไว้ นะ การนำเอาสิ่งนี้หรือ ใครบางคน เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ กลับกลายเป็นว่า เขาเหมือนมาเป็นสิ่งที่ พันธนาการคุณไว้กักขังคุณไว้ นะทำให้คุณขาดอิสระขาดความเป็นตัวของตัวเอง นะ เนี่ย ไพ่ใบนี้เนาะ มันรู้สึกถึงความอึดอัดนะ อึดอัดอยู่เหมือนอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่กับคนผิดอะไรประมาณเนี้ย นั่นน่ะ นี่คือสถานการณ์ที่คุณไปเจอมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะกับหัวข้ออะไรนะ ความนิ่งของคุณทำให้ใครบางคน กลับฟุ้งซ่านนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ไพ่ใต้สำรับนะคะสี่เหรียญ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ The Magician นะ เรียกว่าตอนนี้นะตัวคุณนะ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนั่นแหละนะ เข้าถึงจุดที่คุณรู้แจ้ง ในทุกๆเรื่องตื่นรู้ นะผ่านบททดสอบมาแล้ว ผ่านประสบการณ์ของความเจ็บปวด นะ จน ตอนนี้ คุณฉลาดมากๆมันเหมือนพูดตรงๆนะเหมือนเราเคยไม่ฉลาดมาก่อนเนาะ เหมือนเราเคยไม่ฉลาดมาก่อนเราเป็นคนที่ ไม่ทันคน นะ อาจจะ จากหน้าไพ่เมื่อกี้ที่เปิดมานะเหมือนคุณได้ นำ ใครสักคนนะเข้ามาในชีวิตของคุณนะซึ่งเข้ามาแล้วนะเหมือนมา ทำให้ชีวิตของคุณนะมันแย่ เหมือนเข้ามาทำร้ายตัวคุณเองอะ เหมือนนำสิ่งที่ไม่ดีอะเข้ามาในชีวิตของตัวเองด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้เท่าทัน นะ อาจจะไปเจอกับคนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณเนาะ ไปเจอกับศัตรูคู่อริก็ได้ เนี่ย เนาะมีการขัดแย้งมีการทะเลาะกัน นะ คุณอาจจะไปให้ความช่วยเหลือเขานะแต่สุดท้ายนะ ประมาณว่าถูกแว้งกัด นะ ทำให้คุณได้รับความยุ่งยากลำบากในชีวิตของคุณนั่นแหละ ไม่ว่าเป็นความสัมพันธ์อะไรก็ไม่แน่ใจเนาะ ตรงนั้นนะแต่มาวันนี้พลังงานในตัวคุณนะคุณรู้แล้ว คุณตื่นรู้แล้วคุณเข้าใจอะไรหมดแล้วบททดสอบที่คุณไปเจอตรงนี้นะ เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่รู้เท่าทันคนเนาะ คนที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณน่ะ เข้ามาคือดูจากภายนอกเนี่ยแบบเหมือนเข้า มาดีอ่ะ มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณหรืออะไรก็ตามนะ คือสวมหน้ากากนั่นแหละ ประมาณว่าสวมหน้ากากเข้ามาหาคุณน่ะเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ ไม่ได้มีความจริงใจให้กับคุณมีอะไรแอบแฝงเบื้องหลัง นะ คุณไปเจอตรงนั้นมาน่ะ บททดสอบตรงนั้นน่ะมันทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้นะ The Magician นะฉลาดแล้ว ทันโลกทันคนแล้ว เข้าใจอะไรหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครจะมาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วหวังว่าจะมา อะไรอะสวมหน้ากากเพื่อมาล่อลวงมาหลอกลวง มาแสวงหาผลประโยชน์อะไรจากคุณไม่มีทางนะ คุณรู้เท่าทันหมด เพราะตอนนี้ตัวคุณน่ะ เซนส์คุณแรงด้วยนะ สิ่งที่คุณไปเจอมาน่ะตรงนั้นมันกระตุ้นคุณนะให้ปัญญาญาณของคุณน่ะภายในของคุณน่ะมันเปิดออก เซนส์เปิดตาที่สามเปิดญาณอย่างรู้เปิด นะ คุณจะมี เซนส์ที่ว่าจับพลังงานคนได้นะคนที่เข้ามาหาคุณอ่ะคุณจะ รู้ เรียกว่าฉลาดทั้ง ภายนอก ฉลาดในการดูคนแล้วก็เซนส์ข้างในของคุณน่ะ ตรงนี้ในการจับพลังงานของคนน่ะ เหมือนมีเรดาร์ที่แบบว่าจับความรู้สึกของคนได้ นะใครจะเข้ามาหลอกลวงคุณอะ ไม่มีทางที่จะทำอะไรคุณได้เลย นะ แล้วหลังจากที่คุณไปเจอกับ ใครบางคนนั่นแหละที่เข้ามาในชีวิตของคุณอะที่มาสร้างความเสียหายให้กับชีวิตคุณนะคุณก็มีการ ตัดออกไปแล้ว มีการเดินจากกันไปแล้วนะคะ หันหลังให้กันไปแล้วเนาะ แล้วคุณก็ไปมุ่งอยู่ที่การ ทำมาหาเงินของคุณนะสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณไปโฟกัสกับการสร้าง ฐานะสร้างความมั่นคง สร้างความมั่งคั่ง ให้กับตัวคุณเอง นะ แล้ว เนี่ยแต่ว่าเห็นพลังงานของคนเก่าๆนะ เนี่ยไพ่6ถ้วยเนาะ คนเก่าๆนี้ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นได้หมดอะจะเป็นคนรักเก่าเนาะ เพื่อนเก่า หรือใครก็ตามอะที่เป็นความสัมพันธ์เก่าๆอะ ที่รู้สึกว่า อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ติดนั่นแหละ ฟุ้งซ่านนั่นแหละ อยากที่จะมาหาคุณนะ เนี่ย มี passion กับคุณนะอยากที่จะเข้ามาหาคุณอาจจะมีการเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ อาจจะมีใครบางคนเดินทางเข้ามาหาคุณแบบ กระทันหันแบบเซอร์ไพรส์เนาะ เนี่ย เข้ามาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะ เนี่ย เนาะเพราะเขาอาจจะยัง ไงอะ ยังหวงความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันอยู่นะ ยังกอดยังเก็บ ยังหวง ความสัมพันธ์ ครั้งนั้นอยู่นะคะ อาจจะ ร้อนรนเนาะ เนี่ย เป็นพลังงานของการขับเคลื่อน นะ มี passion มีไฟนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะอาจจะมาหาคุณแบบ กระทันหันแบบที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะพลังงานนี้นะคะ จากความนิ่งของคุณนั่นแหละ คุณนิ่งจริงๆนะเนี่ยทั้ง The Magician นะแล้วก็ ราชินีถือเหรียญนะ ไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะ สนใจกับการพัฒนาชีวิตตัวเองกับการสร้างอะไรสักอย่างของคุณนั่นแหละ คุณเปลี่ยนเป้าหมายไงคุณมีเป้าหมายในชีวิตของคุณ นะคะที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆนะ ให้กับชีวิตของคุณ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นไงอีกนะคะ เนี่ยความเป็นตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่ The Fool เนาะ แบบว่าตอนนี้อิสระมากๆ รู้สึกถึงความเป็นอิสระไม่สนใจใยดี ไม่แคร์อะไรใครเนาะ รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวนะมันสบาย มันอิสระ นะ มันไม่ต้องมีอะไร มากักขังคุณไว้นะเพราะคุณเหมือนเคยผ่าน การถูกครอบถูกพัน ถูกกักขัง ถูกควบคุมเนาะ จากหน้าไพ่ที่เปิดมาครั้งแรกเลยอะ เหมือนอยู่ในกรงขัง แต่พอมาวันนี้อะวันที่คุณได้สิ้นสุด ความสัมพันธ์นะกับใครบางคนไปนะ คุณรู้สึกถึงความเป็นอิสระ รู้สึกถึงความเบาสบายนะ ตรงเนี้ย การแสดงออกของคุณน่ะ ความนิ่งของคุณด้วยเนาะ อิสระแล้วก็นิ่ง ความนิ่งเฉยนะ โฟกัสไปที่การเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะ แต่นิ่งมากๆ ตรงเนี้ย เนี่ยความเป็นตัวคุณการแสดงออกของคุณน่ะ มันทำให้คนที่เคยจบกับคุณไปเนี่ย คนที่เคยจบกับคุณไปเนาะ ร้อนรนเนี่ย ร้อนรนมากๆ อยากเคลียร์ อยากมันมีอะไรเหมือนค้างคาใจ มันฟุ้งซ่านน่ะ มันดิ้นพล่านอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย รู้สึกอยากที่จะแบบอยากเข้ามาหา อยากเข้ามาเคลียร์สิ อยากเข้ามาคุยสิ อะไรอย่างเงี้ย คอยส่องคุณอยู่ตลอดนะ เนี่ย นะ คนที่เคยจบกันไปเนาะ ไม่แน่ใจความสัมพันธ์จะเป็นคู่รักก็ได้นะ หรือ เพื่อน แต่ว่าน่าจะไม่ใช่เพื่อนหรอก ถ้าร้อนรนสักขนาดนี้นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของ คู่รักเก่าก็ได้นะ ที่มีการจบกันไปเนาะ ร้อนรนมากๆ คอยส่องคุณอยู่ตลอดเวลาเนี่ย คอยเฝ้ามองดูอยู่ห่างๆเนาะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน พื้นที่เดียวกันนะ อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน นะ อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ต่างประเทศอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่แอบดูคุณอยู่ห่างๆนะ รู้สึกถึงการอยากที่จะ พุ่งเข้ามาหานะ มันมี passion มันมีไฟ มันมี ไฟปรารถนา นะ ที่อยากที่จะ เข้ามาพูดมาคุยมาสื่อสารกับคุณเนี่ย เหมือนกับเขาจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะอยากจะเข้ามาสื่อสารกับคุณเนาะ เพราะความนิ่งของคุณอ่ะมันเขาไม่ไหวไง มันค่อนข้างฟุ้งซ่านเนาะ อยากเคลียร์อยาก เคลียร์อยากคัดอยากเคลียร์นั่นแหละ เนี่ยคนคนนี้นะเป็นคนที่เคยทำอะไรลับหลังคุณนะ ทำอะไรลับหลังคุณ คิดไม่ซื่อ นั่นแหละแอบทำอะไรลับหลังคุณนะ อยากจะเอาชนะคุณด้วยนะเนี่ย ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยคือไพ่ของการอยากเอาชนะ นะ อยู่เนี่ย แอบมองแอบส่องคุณนะอยู่ไกลๆนะวางแผนอยู่นะ วางแผนอยู่ว่าจะเข้าหาคุณยังไง นะ คนคนนี้นะลักษณะนะเหมือนเขา เหมือนเป็นเด็กๆนะ ไพ่เด็กขึ้นเนี่ย3 ใบเลยเนี่ย คือบุคลิกเขาอะ เป็นเด็กถ้าเขาไม่อายุน้อยกว่าคุณก็คือมีบุคลิกเหมือนเด็กๆเนาะเด็กดื้อเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง นะ มีความดื้อรั้น เนี่ย คอยที่ว่าส่องคุณอะเนี่ยเป็นไพ่ของการส่อง แอบส่องแอบมองรอโอกาสเนาะ เนี่ยอยากจะเข้ามา เนี่ยมามอบอะไรดีๆให้กับคุณมาง้อก็ได้เนาะ ไพ่หนึ่งเหรียญอยากจะมาง้ออยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แต่พูดถึงตัวคุณก็ น่าจะมีกำแพงเนาะ คุณมีกำแพงเนี่ย ปกป้องตัวเองนะไม่ให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้ง่ายๆนะ เนี่ยพลังงานของคู่ขึ้นมาแล้ว นะ คู่ที่จบกันไปเนี่ย คนที่ไหนนะหัวข้อเราเนาะความนิ่งของคุณทำให้ใครบางคนฟุ้งซ่าน คนรักเก่าของคุณนั่นแหละนะฟุ้งซ่านอยู่นะตอนเนี้ย แอบมองแอบส่องแอบนั่นแหละโอ้โหเนี่ยทั้งสองใบเลยเห็นไหม เนี่ย The Lover เนี่ย Two of Cups เนาะ คนคนนี้นะค่อนข้างฉลาดนะ เป็นคนที่เรียกว่า เขาก็แน่ใจอยู่นะว่า เขาอาจจะสามารถที่จะเอาชนะคุณได้นะเอาชนะใจคุณได้นะ เขาค่อนข้างที่จะ รู้ จุดอ่อนของคุณก็ว่าได้นะ นั่นแหละฉลาดอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะเขาก็จะหาวิธีทางเอาชนะใจคุณจนได้ล่ะ หลังจากที่จบกันไปนะคะเขาอาจจะไปเจออะไรมาหรือคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างเนาะ ทำให้เขาได้ ตื่นรู้นะ ทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองก็ได้นะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นะ อาจจะไปเจออะไรมาหนักเหมือนกันนั่นแหละ นะ ถึงมา คิดได้อะเหมือนคิดได้เหมือนตื่นรู้แล้ว ว่าแท้ที่จริงแล้วใจเขาอะ มันมีแต่คุณนะ ทั้ง The Lover นะคะแล้วก็สองถ้วยเนาะ พูดถึงถ้า ในเรื่องของความรักเขาก็รักคุณจริงนั่นแหละนะแต่ก่อนหน้านี้เนาะ มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันไม่เข้าใจกันหรือเวลาณตอนนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ใช่ก็ได้นะ มันถึงอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความขัดแย้งมันมีแต่ปัญหามันเหมือนเป็นศัตรูคู่อริกันนะ มันมีการฟาดฟันมันมีการทะเลาะกัน นะแต่พอหลังจากที่มีการจบกันไปแยกกันไปนะเหมือนเขา ได้คิดอะไรได้นะ การห่างกันไปเนาะการไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนมันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นการห่างที่ทำให้รู้ใจตัวเอง บางครั้งนะคะการที่เราอยู่ใกล้กันมากเกินไปเนาะ อยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันทำให้มันไม่ได้รู้ใจหรอก คือมันเห็นกันทุกวันเนาะแต่พอได้มีการแยกกันไปห่างกันไปหรืออาจจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ อาจจะถึงขั้นนั้นก็ได้แต่พอมันได้ไปเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ใหม่ นะ มันก็ได้มารู้ใจตัวเองว่ามันก็ไม่มีใครอ่ะที่จะเหมือนคุณไม่มีใครที่จะดีเท่ากับคุณ นะมันก็เลยเกิดการตื่นรู้ นะคะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะ กำลัง เนี่ยเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็ ราชาถือไม้เท้าเนี่ยเหมือนเขาโฟกัสเรื่องงานเหมือนกันนะ โฟกัสในการทำงานเนาะเพื่อที่จะสร้างเงิน นะ ก็อาจจะเพื่อที่จะสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้มันเป็นปึกแผ่นนะเพื่อ ที่อยากจะกลับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณก็ได้เนาะ เนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ อาจจะอยากจะมาขอโอกาสนะพร้อมกับมอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณก็ได้นะ เนี่ยที่ คนที่เคยเดินหันหลังจากกันไปเนาะ เนี่ย คือเขาอะอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะอยากที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้ กับคุณนะ อยากจะมาขอเริ่มต้นใหม่เนี่ย เป็นความรู้สึกที่ดีๆนะที่เขามีให้กับคุณนะ เนี่ยอยากจะมาง้อนั่นแหละอยากจะมาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เนาะ เนี่ยชัดเจนมากๆเลยเนี่ยเขาคือคนรักเก่าของคุณ นะ เนาะไพ่ใบเนี้ย เนี่ยคนรักเก่านะที่เคย ทะเลาะกันที่เคยมีปัญหากันที่เคยฟาดฟันกันแล้วก็แยกย้ายกันไปนะ ประมาณนี้แล้วกันแม่หมอ ก็ จบประมาณนี้แหละรู้แล้วล่ะความนิ่งของคุณทำให้ใครบางคนกลับฟุ้งซ่านเนาะ คนรักเก่าของคุณนั่นแหละเนี่ยชัดเจนมากๆ6ถ้วยเนาะ เนี่ย6ถ้วยแล้วก็2ถ้วยเนาะ นะคะ คนที่มีการเดินหันหลังอ่ะคุณก็รู้อยู่แล้วแหละถ้าเกิดคุณมีคนรักเก่าเนาะ ที่มีการเดินหันหลังให้กันไปเนาะ ที่มีการทะเลาะกันไป จบกันไปนะแล้วเขาก็อยากที่จะกลับเข้ามา เนี่ยมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ฟุ้งซ่านมากๆตอนนี้บอกได้เลยนะ ไหนขอแอบดูไพ่อีกสิ เนี่ยคนที่เคยเดินหันหลังจากกันไป นะ เนาะเนี่ย เดินหันหลังจากกันไปก็คือแต่ว่ามันการออกไปของเขาในครั้งนี้นะ ไพ่ใบนี้คือเขาออกไปเหมือนกับว่า ออกไปเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่เขาไม่ได้จบนะไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่าออกไปตั้งหลักก่อนออกไปจากสถานการณ์ที่มันมีความขัดแย้งที่มัน ไม่สถานการณ์ที่มันไม่เข้าใจกันอ่ะ มัน ถ้าอยู่ต่อมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ขอเดินออกไปก่อนนะ ออกไปก่อนเพื่อไปตั้งหลักก็ได้ ไปทำอะไรที่มัน ให้มันสถานการณ์มันสงบแล้วค่อยกลับมาเนี่ย เขาจะกลับมา เพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้เนาะ ไพ่ใบเนี้ย 6ไม้เท้าเนาะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ แล้วก็อยากที่จะกลับมาอยู่ร่วมกันกับคุณ เหมือนเดิมนะ พลังงานนี้นะแม่หมอบอกก่อนนะ ในเรื่องของความรักนะคะ มันเป็นปัจจัตตังนะ เพราะบางคลิปก็เป็นความรักที่มัน ไม่ได้โอเคเนาะ มันไม่ได้ มันไม่พร้อมที่จะ กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันได้เนาะ แต่ถ้าจากหน้าไพ่นี้ คนคนนี้เขาก็มีความจริงใจให้กับคุณนะ ทั้ง The Lover ทั้งสองถ้วยก็คือคู่แท้ คู่แท้ คู่บุญ คู่บารมี คู่ศีลเสมอนะ นั่นแหละ แต่มีการแยกจากกันไปก่อน เพราะว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเวลาที่ไม่ใช่ แต่ความเป็นคู่อ่ะ มันเป็นคู่กัน แต่เวลามันไม่ใช่ แต่มาถึงเวลานี้นะ มันเป็นเวลาที่ใช่ ที่เขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เรื่องความรักนี่แม่หมอนี่แหมอยากจะบอกนะ ปัจจตังจริงๆนะ คือไพ่หน้าไพ่แต่ละคลิปมันไม่เหมือนกันไง บางคลิปก็โอ้ยความสัมพันธ์มันก็ไม่ไหวเนาะ เอาเป็นว่านะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ อย่างที่บอกนะ เป็นปัจจตังแล้วกันนะ ให้คุณพิจารณาแล้วกันว่า คนที่เคย เป็นคนรักเก่าของคุณนะ เพราะว่าจะมีเคสของคนรักเก่านี่เยอะมากๆ คนที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคนรักเก่าเนาะ ที่มีการเลิกลากันไปเนี่ย โอ้โห เยอะมากๆเนาะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องพิจารณาเป็นบุคคลไปนะ อย่าเอาคลิปนะมาตัดสินนะคะ ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นของเราแน่ๆแหละ คนที่แบบ เลิกกันไปแล้วเนี่ย กลับเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่เปลี่ยนตัวเองได้เนาะ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนดี แล้วก็จะกลับมาครองคู่กับคุณ แล้วก็จะทำสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ จะมอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ ก็ไม่ได้ คือไม่ใช่ทุกเคสนะที่จะเป็นแบบนี้เนาะ บางเคสนี่ก็ ไม่ไหวจะเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็พิจารณา เน้นพิจารณาแล้วแต่ความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะ ถ้าอยากที่จะรู้ว่า เอ๊ะ คลิปแรนดอมอันเนี้ยมันใช่เราไหมนะคนรักเก่าเนี่ย ที่คุณรอเขาอยู่เนาะถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ไหม เขาเป็นคนที่ใช่ ไหมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ต้องไปดูดวงส่วนตัวเอานะ อย่าใช้คลิปแรนดอมตัดสินเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะหากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ